สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า CHANNEL ค่ะ นี้ก็เป็นเย็นวันที่ หก พฤศจิกายน หกหก นะคะ บรรยากาศตอน หกโมงเย็นค่ะ ร้อนมากเลยนะคะ สองสามวันนี้ จะเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ก็อากาศร้อนมากๆค่ะ นี่นะคะ อากาศร้อนเหมือนฝนจะตกนะคะ นี่วันนี้ก็มาแล้วค่ะ ท้องฟ้าครึ้มมากเลยนะคะ โอ้ลมพัดแรงมากเลยค่ะ นี่นะคะ ท้องฟ้าตอนเย็นนะคะ ฝนยังตกอยู่นะคะ นี่ นี่ก็เป็นฤดูเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนก็มาอีกค่ะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกผ่านไปแล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็ปรอยๆแล้วนะคะ ไม่แรงมากแล้วค่ะ บรรยากาศฝนตกที่ศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ